การผจญภัย 150 วันในวันนี้เนี่ยเราต้องทำการไปสู้กับ 4 จักรพรรดินั่นเอง ก็คือแชงคูดเองนะครับผม1ใน 4 จักรพรรดิโอ้โหบอกเลยโคตรโหดมากๆเลยนะ ตัวผมเองเนี่ยต้องฝึกฝนจนแข็งแกร่งขึ้น นั่นก็คือทำการฟาร์มไปเรื่อยๆ จนไปตบมันได้ แต่บอกเลยว่าผมเนี่ยตายหลายรอบมากๆเลย เสีย Robux ไปโคตรเยอะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ให้ครบประมาณ 1,500 ไลค์ไม่งั้นก็เกินกว่านั้นได้เลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะ ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วย โอเค ใครพร้อมแล้วก็ let's go
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับรับบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เริ่มเรื่องมาเนี่ยผมก็ทำการฟาร์มเกาะนี้เลยครับผมเกาะภูเขาไฟที่เรามานั่นเอง โอ้โห อยู่ตรงนี้นั่นเองเหรอภูเขาไฟที่มีอาคาประยุทธ์อยู่ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ตบมันในวันนี้ ผมเนี่ยก็ทำการเดินดุมๆๆไปฟาร์มนะ นี่เลยครับ มาดิกระสอกมาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ตัวคุณแหลกเป็นขี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็บ้าคลั่งมากๆเลย ผมเนี่ยทำการเปิดหาชีแล้วก็กด skill X เลยนะ เบ้ง <laughs> ฮ่าเป็นไงเล่าเว้วมาดีมาดีเอ้ยแต่ผมก็ทำการสู้ไม่ได้อยู่ดีท้อเลย ผมเนี่ยก็ทำการเดินดุมๆๆไปฟาร์มนะ นี่เลยครับมาดิกระสอกมาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ตัวคุณแหลกเป็นขี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็บ้าคลั่งมากๆเลย ผมเนี่ยทำการเปิดหาชีแล้วก็กด skill X เลยนะ เบ้ง <laughs> ฮ่าเป็นไงเล่าเว้วมาดีมาดีเอ้ยแต่ผมก็ทำการสู้ไม่ได้อยู่ดี จากนั้นเนี่ยผมก็ทำการเข้ามาในเพจนี้เลยเพจสวรรค์ของผมเอง โอ้โห เครดิตผมมี 1,000 บาท ไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยฟาร์มไม่ได้แน่ๆเลย ผมเนี่ยได้ข่าวมาว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งเลยที่มันเป็นผลปีศาจที่ดีที่สุด นั่นก็คือผลผ้านั่นเอง นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดในเกมนี้เอาไว้ฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะ ผมเองก็ทำการเลื่อนมาครับผมนี่เลยบริการ gift item นะมาแล้วโอ้โห นี่เลยครับผมซื้อผล map Blox Fruits เฮ้ easy easy หลังจากนั้นก็ทำการมองหาผลพระนี่ไง ผลพระโอ้โห เนนคำปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สิโอเค เรื่องมันจบไปนานแล้วทำการกดสั่งซื้อเลยเรียบร้อย ซื้อแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคเฮ้ยเราเนี่ยต้องใส่ชื่อ ID Pass ด้วยเหรอเขาเนี่ยทำการให้เราเนี่ยใส่ชื่อ Roblox แล้วก็ ID Pass ไม่ใช่ดี Password นั่นแหละใช่แล้วแหละโอเค ผมขอได้ใส่แป๊บหนึ่งนะโอเค ผมก็ทำการ reset ปุ๊บเรียบร้อยโอ้โหได้แล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมผลพระ1จำนวนนั่นเองโอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมไปดู ผมเนี่ยจะฟาร์มได้แบบ easy มากขึ้นกว่าเดิม พอผมเข้ามาเนี่ยผมก็ทำการไปเปลี่ยนผลเรียบร้อยแล้ว ไหนขอลองดูหน่อยละกัน ผลนี้จะโหดขนาดไหน เห็นว่าเขาบอกว่าฟาร์มดี ไหนลองหน่อยสิมาดีมาดีโอ้โหเดี๋ยวนะฟาร์มง่ายขึ้นมากเลยนี่โอ้โห ชิวๆเลยเนี่ย เอ้าจะลืมไปลืมรับ quest โอเคฟาร์มต่อเลย นี่แหละคือผลที่ฟาร์มดีที่สุดในตอนนี้ใครเนี่ยอยากจะทำการฟาร์มก็แนะนำนะให้ซื้อผลนี้เลยจากร้านคิตันช็อปนั่นเอง โอ้โห ง่ายมากๆเลยอ่ะ เรียบร้อยฟาร์มแบบชิวๆแบบนี้ไปเลย โอเค ผมขออนุญาตนะ ฟาร์มก่อนละกัน ผมเนี่ยทำการฟาร์มจนถึงเลเวล 330 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมทำการรับ quest ครับผมเรียบร้อยมา ไปที่ใหม่เลยละกันอยู่ข้างบนนู่น ขึ้นมาแล้วผมก็เจอกับไอ้หมอนี่เลย ไหนขอดูหน้าตามันหน่อยสิ โอ้โห ตาแดงก่ำเลยงั้นหรอ มาสิ มาสิ มา ไม่ได้ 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 ผมต้องทำการแปลงร่างอย่างเดียว แล้วก็ฟาร์ม นี่แหละ easy มากๆ โอ้โห ผลพานี่แบบมันดีจริง ๆ แบบนี้ทำให้มีดดาบขยายได้ด้วย โอ้ easy easy ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูหน้าเบื่อแน่ๆเลยถ้าผมฟาร์มแล้วก็พูดไปพูดไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มก่อนนะ มาเรียบร้อย โอ้โห quest สุดท้ายแล้วผมเนี่ยต้องทำการฟาร์มอีกแล้ว โอ้แป๊บเดียวเองนะ ผมพูดจริงเลย โอ้ มี EP คูณ2นี่มันดีอย่างนี้จริงๆ โอเค ใครอยากได้ EP คูณ2ฟรีเดี๋ยวผมอาจจะแจกนะ แต่หลังคลิปถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มก็ใกล้จะเลเวล 350 แล้ว ผมจะทำการไปสู้กับไอ้ลุงนั้นได้นะ ไอ้ลุงที่แบบกินบ้านกินเมืองมาประมาณ 7 ปีแล้วอะผมโคตรเกลียดมันเลย โอเค มาแล้วมาแล้วเรียบร้อย ฮ่าฮ่า easy level ขึ้นแล้ว ไอ้ลุงเตรียมตัวตายได้เลยนะ ขอทำการทักทายมันหน่อยละกัน ขอหน่อยนะทำไมอ๋อ ขอ reset ตัวก่อนรับ quest หลังจากที่ผมเนี่ยทำการรับ quest มา ผมก็ทำการขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ เพื่อที่ทำการหลอยตูดมัน เอ้ยไม่ใช่ดิพูดผิดหลอยหลังมัน โอเค เปิดฮาคิได้ใช่ไหมเรียบร้อย ลงไป Hello motherfucking derby มาดิเอาคิวมั่วมาดีครับ มาดีครับผมเฮ้ยมัน easy แบบเนี้ยผลพระได้ทุกตัวครับผมบอสตัวไหนก็มาเหอะ อย่างนี้ก็สู้กับ4จักรพรรดิแบบ easy มากๆ เรียบร้อย ได้ quest แล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปทำการเอาเซเบอร์ V2 แล้วไม่ใช่ดิเซเบอร์ธรรมดาพูดเล่น ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการเดินเรือมา ว้าว นี่แหละทักทายฐานเรือหน่อย ไม่รู้ว่าพวกมันเนี่ยจะมองผมอยู่หรือเปล่า นี่ไงถล่มเรือละกันนี่ชิวๆถล่มก่อน เพราะผมเนี่ยโคตรเกลียดเลยพวกเนี่ย มาแล้วอยู่ก่อนลิงฮ่าฮ่าถึงแล้วเว้ยโคตรนานเลยอะเอาล่ะตอนนี้เราก็ทำการถึงแล้วนะเกาะลิง โอ้โหเขาเนี่ยบอกให้ผมเนี่ยไปกดปุ่ม ตรงไหนก็ไม่ทราบอะนะ แต่เราขอสำรวจก่อน ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบไม่รู้ด้วย ปุ่มมันอยู่ตรงไหนวะผมเห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยเขาเนี่ยทำการเดินมาแถวๆนี้แล้วกดปุ่ม เอ้านี่ไงปุ่ม โอเค เรียบร้อย ตรงแถวๆนี้มีอีกหรือเปล่า ต้องตรวจสอบให้ดีไม่น่ามีหรือเปล่าอ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้แค่2จุดนี้หรือเปล่าเนี่ยฝั่งนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งนู้นอีกที จุดตรงนี้อีกหนึ่งอัน โอ้โห มันก็หายากอยู่นะ โคตรจะเนียนเลย ข้างในนี้มีหรือเปล่า กลัวมันซ่อนเนียนอยู่แถวๆนี้สิ ตรงนี้มีหรือเปล่า ไม่มีปึ๊บข้างในนี้มีหรือเปล่า เออ นี่ไง นี่ไง เจอละ หมดแล้วไหมเนี่ย มีแค่4จุดหรือเปล่า หรือมีอีกกว่านั้น ไม่รู้สิ โอเค ไหนขอลองดูดิว่ามันเปิดประตูหรือยังเนี่ย ยังไม่เปิดเลยมันมีจุดไหนอีกเนี่ยผมเองเนี่ยก็ทำการตามหาปุ่มตั้งนานจริงๆเนี่ยอยู่ตรงนี้โอ้โหตรงนี้นี่เองเรียบร้อยผมเนี่ยก็ทำการขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ลงเข้าไปข้างล่างนี้โอเคเราลงไปข้างล่างนี้เลยนะครับผมลงยังไงโอ้ยากเกินไปเรียบร้อยนี่เลยครับผมเราก็ทำการจับตัวนี้มามันคือที่เผาอะไรก็สักอย่างนี่แหละแต่ว่าเราเนี่ยต้องทำการไปเกาะทะเลทรายเพื่อไปเผาเขาเรียกว่าอะไรอะฟืนใช่ไหมโอเคลุยเลยผมเองเนี่ยก็ทำการนั่งรอลูกชายผมไม่ใช่ใช่แล้วแหละลูกชายผมเองแต่ว่าเป็นลูกชายห่างๆอะนะเดี๋ยวเรารอเขาขับเรือมาก่อนนั่นไงเห็นไหมตรงนู้นเลยนะเมื่อไหร่มันจะขับมาได้เนี่ยโอเคขับมารับแล้วลูกชายของข้ามาเร็วๆโอ้โหมันจะนานเกินไปแล้วนะโอเคมาเลยมาเลยมาเลย อ่ะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเกาะทะเลทรายเลยครับไปเลยเอาล่ะเราถึงแล้วเกาะทะเลทรายเนี่ยฮะมาผมก็มาบ่อยแล้วนะเขาเนี่ยให้เราเข้าไปในบ้านหลังนี้หลังจากนั้นก็เนี่ยไปเผาไอ้ตัวนี้เผาติดยังโอเคเรียบร้อยเรานะครับผมทำการเอาน้ำนี้นะเรียบร้อยยังเนี่ยน้ำนี่โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วเราต้องไปที่ถ้ำใช่ไหมที่ถ้ำก็เกาะทะเลทรายก็ไม่ใช่เกาะนู่นเลยนะครับผมเกาะหิมะนั่นเองเอาน้ำนี่เนี่ยไปกรอกที่ เกาะหิมะนั่นเองนะครับปาลุยเลยมาแล้วถึงแล้วครับผม ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมาแล้วถึงแล้วเราเนี่ยก็เอาน้ำไปกรอกเลยครับตรงนี้นี่แหละแม่ผมใช้บ่อยผมเลยกรอกเป็นนี่ไงเรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยให้เราขึ้นไปข้างบนนี้นี่เลยครับจะมีบ้านหลังหนึ่งที่มีคนแก่คนเฒ่าอยู่นี่ไงเวอร์หวัดดีครับพี่ชายเขาชื่อซิกแมนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเกิดว่าอ่านผิดเข้าไปด้วยอ่านเรียบร้อยให้น้ำเข้าไปโอเคขอให้น้ำนี่ทำให้คุณเนี่ยตื่นได้แล้วนะแม่งนอนสัก10 ปีเลยเป็น2 ปีแล้วมั้งเนี่ยนอนอยู่ตรงนี้เนี่ยโอเคหลังจากนั้นให้เราเนี่ยทำการไปเกาะบากีใช่แล้วต้องไปเกาะบากีนะคุณผู้ชมลุยเลยมาเรียบร้อยนะครับนี่เลยมาหาไอ้เต้าเท่านี่นะคุณผู้ชมเรียบร้อยมันให้ผมเนี่ยไปฆ่านะมันก็คือตัวอะไรไม่รู้บอสนั่นแหละอยู่เกาะตรงนู้นครับผมนี่แหละคือเกาะรับหรือเป็นเกาะสุดท้ายแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะคุณผู้ชมมาเลยมาเลยมาเลยเดินทางไปเลยครับเนี่ยเกาะซ้ายมือน่ะนั่นแหละถูกแล้วไอ้ลูกรักนี่แหละครับผมก็ทำการถึงแล้วมันก็รอผมเลยจะซัดหน้าผมให้ได้งั้นเหรอเอาตัวผมยักเกินไป แป๊บหนึ่งนะโอเคจะยักได้ไหมเนี่ยตรงนี้ว้าวโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เกือบฮาคิไม่จำเป็นต้องเคลือบแล้วเรียบร้อย easy ตายไปซะง่ายๆโอเคเราเนี่ยกลับไปหาคุณปู่คนเดิมเลยนี่ไงขอขับเรือหน่อยนะยืมแป๊บหนึ่งนะลูกหลานของพี่โอเคลุยเลยร้อยมาแล้วโอ้โหลุงเนี่ยทำหน้าบึ้งเลยนะโอเค เราเนี่ยก็จะได้ด้านของนี่มาเลยครับผมกุญแจเปิดห้องนั่นเองเปิดห้องอะไรกันเหรอคุณผู้ชมก็คิดเอาเองแล้วกันนะผมเองคิดว่าพวกคุณเนี่ยน่าคิดลึกนะก็คือห้องแชงคูดนั่นเองนะครับโอเคไปเลยครับผมเอาไม่ไปแล้วครับนั่นแหละลุยเลยฮ่านี่เหรอสี่จักรพรรดิของโลกวันพีชขอเจอหน่อยขอดวลฝีมือจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าในจังหวะที่ผมเนี่ยเริ่มใกล้เกาะมันก็เช้าแล้วโอ้โหเช้าโคตรเร็วมาเลยโว้โห โคตรเอาเลยอะครับผมมา150 วันในวันนี้ผมเนี่ยต้องหาอะไรได้เยอะๆมาฮะมาเลยโอ้ยเดี๋ยวทำไมมันอาลัมอันเริ่มเทิมเลยอะเออใจเย็นๆมาตรงนี้หน่อยพอตีแบบชิวๆเดี๋ยวนะผมใกล้ตายแล้วอ้าวผมตายคุณฆ่ามันเลยซะคุณฆ่ามันคุณฆ่ามันฆ่ามันได้หรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยฆ่าไม่ได้ไม่ได้ของเลยเซเบอร์ของข้า โอ้โหต้องเสกใหม่แล้วอย่างงี้เอาละไอ้เจ้านี่มันคือปีศาจจริงๆด้วยโอ้โหสี่จักรพรรดิมันโหดแบบนี้นี่เองผมเนี่ยบอกทำการไปเติมมาเลยนะผมทำการเติม Robux มาโคตรเยอะเพื่อที่จะทำการเสกบอสตัวเดียวนี่แหละโอเคเสกแล้วเรียบร้อยมันเกิดแล้วเอาละรอบนี้เนี่ยผมจะไม่ตายนะผมต้องหลบให้ได้มาสิ มาเลยมาสิครับลูกกระจอกไปล่อมันให้หน่อยดิไปล่อมาให้หน่อยไปล่อมันมาตีมันเลยเอาไปตีมันซะนั่นแหละล่อออกมาล่อออกมาล่อออกมาอย่าให้ตายอย่าให้ตายโอ้โหกาจะเอาให้ตายเลยงั้นเหรอใจเย็นสิโอ้เรียบร้อยเอ้าไม่ได้อีกแล้วอ่ะไม่ถึงไม่ได้ลืมรับ quest เหรอ โอ้ท้อจริงๆเลยเอาละอีกรอบเลยนะโอ้ผมเนี่ยท้อจริงๆเลยมันโหดมากๆเดี๋ยวผมทำการเองคุณออกไปคุณออกไปคุณออกไปคุณเดินมาล่อมันมาก็ได้นะเดินล่อมาอะไรเงี้ยไม่เป็นไรผมเอาเลยละกันบาฮัมตัวนี้มันโหดมากๆคุณผู้ชม มันหมั่นไส้มันหมั่นเคี้ยวจริงๆเลยหมั่นไส้แล้วก็หมั่นเคี้ยวจริงๆเลยเรียบร้อยเราได้ saber มาแล้ว <laughs> easy สี่จักรพรรดิจอกโคตรกระจอกเลยกระจอกก็บ้าแล้วกูตามไป 4-5 รอบโอเคไปเดี๋ยวเราทำการกลับไปฟาร์มในที่ที่เราเนี่ยต้องฟาร์มกันดีกว่าเราเนี่ยก็กลับมาที่นี่เลย แน่นอนเราต้องมาทำการหลอยตูดมันอีกรอบโอ้โหมาสิใช้ saber นี่แหละของสี่จักรพรรดิของเราไม่มี skill เลยทั้งนั้นฟาดแบบ pure ๆโอ้ผมตายเป็นไปได้ไงวะเนี่ยดาบสี่จักรพรรดิจริงหรือเปล่ามาอีกรอบสิมานี่เลยไอ้เจ้าบ้าไอ้เจ้าบ้าไอ้เจ้าบ้าไม่ทำการทำงานไม่ทำการทำงานสั่งแต่คนอื่นเฮ้ยจูก่อนเป็นไงเรา5 easy level ก็ขึ้นรัวๆรัวๆแล้วก็รัวๆแบบชิวๆเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวผมทำการฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล375ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอีกเกาะหนึ่งไปฟาร์มต่อก็คือเกาะเงือกนั่นเองนะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการฟาร์มเลเวลจนถึง375แล้วนะครับผมก็เลยมาแล้วเนาะเสกเรือเลยครับเดี๋ยวเรานะครับผมต้องไปเกาะมนุษย์เงือกนะครับผมตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราต้องมาต่อใน EP หน้านั่นเองแต่ EP นี้เนี่ยผมก็ขอไปเล่นนิดหน่อยละกันนะคุณผู้ชมครับเอาล่ะก่อนจะไปเนี่ยเราก็แวะเกาะบากี้นิดหน่อยใช่แล้วผมก็ต้องเปลี่ยนดาบแล้วแหละเพราะว่า saber เนี่ยถึงจะเป็นดาบของจักรพรรดิยังไงยังไงผมก็ไม่ชอบใช้มันไม่ใช่เป็นสไตล์ของผมเอ้าเดี๋ยวนะเกาะนี้ไม่มีงั้นเหรอหรือมีหรือกูตาถั่ววะเนี่ยไม่มีไปเกาะค้างอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวเราทำการไปเปลี่ยนดาบแล้วก็ไปเกาะนู่นเลยดีกว่า มาถึงแล้วโอเค set spawn ก่อนเพื่อความปลอดภัยในการต่อสู้ทำการเข้าไปในน้ำมนต์มาละตรงนี้โอ้โหแน่นอนครับผมเนี่ยเคยชินในการฟาร์มตรงนี้แล้วเราเนี่ยไปด้านซ้ายเลยใช่แล้วแหละต้องสู้กับพวกกระจอกนี้ลุยเลยขอหน่อยละกันจอดโอ้โหข้าวกาวตายเลยดีกว่าไอ้นั่นน่ะโอเคกะเอาตายอย่างเดียวเลยไม่ได้นะกะเอารวยด้วยโอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่ไง easy ไหมล่ะโอ้หลังจากที่ผมเนี่ยได้ผลพระมาผมก็ฟาร์มได้ easy Easy ก็บ้าเลยกูตายโธ่เว้ยโอเค EP นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ด้วยละกันถ้าเกิดว่าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยกันผมพากย์สดนะครับผมไม่ได้จดนะคุณผู้ชมอันนี้ขอบอกก่อนละกันนะครับผมโอเคก็ใครอยากให้มี EP ต่อไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กันมาเยอะด้วยนะครับผมฝากร้านคิตตันช็อปด้วยละกันนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้การไปซื้อเนาะผลพานั่นเองนะครับผมโอเควันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะโอเคครับบ๊ายบายครับผม see you ครับผม